สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับน้าหนกแบ่งปันกันเล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มี ที่ดินว่างเปล่ารกร้างแล้ว ยังคิดทำประโยชน์อะไรยังไม่ค่อยได้ ก็จะมีเรามาวันนี้ก็จะมาขอแนะนำ สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินบจธ.นะคะ ที่เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่เป็นตัวกลางทำให้เจ้าของที่ดินมาพบปะ กับ เกษตรกรที่ต้องมีความต้องการที่ดินในการทำการเกษตรอีกนะคะ ก็สำหรับบจธ.นี้ก็คือจะเป็น หน่วยงานกลางที่จะชวนเจ้าของที่ดินเข้าร่วมโครงการตลาดกลางที่ดินทำประโยชน์แมทชิ่งเพื่อให้เกิดการจัดการที่ดินที่เหมาะสม บจธ.จะเน้นการบริหารจัดการที่ดินในรูปแบบของตลาดกลางที่ดิน โดยหวัง ดึงพื้นที่ว่างเปล่าของเอกชนทั่วประเทศเข้าร่วมเครือข่ายจับคู่แมทชิ่งระหว่างเจ้าของที่ดินและผู้ประสงค์ต้องการทำประโยชน์บนที่ดิน เพื่อทำให้เกิดการจัดการที่ดินที่เหมาะสม โดยบจธ.ให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นกับการดำเนินงานในด้านการจับคู่หรือแมทชิ่งระหว่างผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินที่มี ที่ดินว่างเปล่าแต่ไม่ได้นำมาใช้ทำประโยชน์ใดๆกับผู้ที่ต้องการใช้ที่ดินเพื่อทำการเกษตรกรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์ในที่ดินอย่างเต็มที่มากขึ้น และยังเปิดโอกาสให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพบนพื้นที่ดินที่ว่างเปล่านั้นในรูปแบบของตลาดกลางที่ดิน ซึ่งบจธ.ได้เปิดให้บริการอยู่ในขณะนี้ ทั้งนี้ บจธ.จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ต้องใช้ประโยชน์ในที่ดิน กับเจ้าของที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือยังใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ภายใต้ชื่อโครงการตลาดกลางที่ดิน โดยบจธ.มีระบบเว็บไซต์ตลาดกลางที่ดิน ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลและอำนวยความสะดวกให้กับผู้สนใจรับบริการ อีกทั้งบจธ.ยังมีบริการให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และมีส่วนงานที่ทำหน้าที่คัดกรองที่ดิน และกลุ่มเกษตรกรที่มีคุณภาพให้ตรงตามความต้องการของทั้งสองฝ่าย พร้อมติดตามดูแลการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้เป็นตามเงื่อนไขที่ตกลงไว้ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเพื่อความมั่นใจ ว่าทุกฝ่ายจะได้รับความเป็นธรรม ความสะดวก และประโยชน์สูงสุด ซึ่งเป็นบริการนอกเหนือจากความช่วยเหลือทางด้านการเงินอย่างสินเชื่อต่างๆ และทุนเพื่อการประกอบ การด้านการเกษตร อนึ่ง สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน บจธ. จัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกา สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งธนาคารที่ดิน และดำเนินการผลักดันโครงการกระจายการถือครองที่ดินในรูปแบบที่เหมาะสม ให้แก่เกษตรกรและผู้ยากไร้ไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเอง ซึ่งที่ผ่านมา บจธ.ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องในหลากหลายรูปแบบและหลายพื้นที่ในทุกภูมิภาคของประเทศ โดยบจธ.พยายามผลักดันภายใน 1 ปีจากนี้ไป จะต้องเห็นเป็นรูปแบบของธนาคารที่ดินที่ชัดเจน ก็จบลงไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเว็บไซต์ที่เป็นตัวกลางในการหา ทั้งผู้ที่มีที่ดินกับผู้ที่ขาดแคลนที่ดินได้มาพบเจอกัน ด้วยราคาค่าเช่าที่ดินที่เหมาะสม และตรงไปตามความต้องการในของแต่ละฝ่าย ยังไงถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้าหนกแบ่งปันกันเล่าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ